ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆชาว way s นะครับ มาตามสัญญากันแล้วนะครับ อ่า ก่อนอื่นขอพูดนิดนึงนะครับว่า อ่า กรณีที่ root เครื่องแล้วเพิ่มพื้นที่จัดเก็บนะครับ อ่า เครื่องท่านจะหมดประกันนะครับ อันนี้หลายคนทำความเข้าใจไว้ก่อนนะครับ ว่าเครื่องจะหมดประกันทันที อ่า ถ้ารับได้ก็โอเคครับ มาดูขั้นตอนวิธีการทำกัน ขั้นแรกคือเราต้องมีตัวคอมพิวเตอร์นะครับ ที่ใช้เชื่อมต่อเพื่อจะเอาไฟล์ลงเครื่องนะครับ เดี๋ยว ลิงก์ผมจะแปะไว้ให้อีกทีนึงนะครับ ขั้นตอนวิธีการทำนะครับ ก็เชื่อมต่อคอมพิวเตอร์เราครับ เข้ากับ ตัว way s ของเรา อันนี้ก่อนจะทำควรทำการ backup ข้อมูลต่างๆในเครื่องให้เรียบร้อยก่อนนะครับ เพราะว่า ตอนแบ่ง partition อาจจะ โดนทางระบบแจ้งว่า เอส ดี card ของท่าน พื้นที่เสียหายนะครับ ให้ทำการ format ใหม่ ข้อมูลจะหายทั้งหมด คือหลักๆคือ เราแบ่ง partition แล้ว แน่นอนนะครับว่าข้อมูลในเครื่องเราจะหายหมดแน่นอน ควรจะ backup ไว้ก่อนนะครับ ตรงนี้ให้เครดิตกับทางคุณเกเก้ศูนย์สี่นะครับ เอ้ยศูนย์สี่ ไม่ใช่ละ <laughs> เกเก้เจ็ดศูนย์นะครับ ไม่ทราบว่าผมอ่าน ชื่อถูกหรือเปล่านะครับ ที่เขียนบทความไว้ใน เพจ เว็บ Oppo นะครับ ถึงการ สอนเพิ่มวิธีการจะเก็บความจำเครื่องนะครับของ way s ก็ให้เครดิตทางเจ้าของไฟล์กับต้น เรื่องเขานะครับ ส่วนตัวลิงก์จะโหลดจาก ทางของคุณ เกเก้เจ็ดศูนย์ก็ได้นะครับ หรือว่าจะโหลดทางจากตอบบล็อกของผมก็ได้ครับ เดี๋ยวผมจะเอาลิงก์ไปแปะไว้ให้ เมื่อโหลดไฟล์เสร็จมาแล้ว เราจะได้ไฟล์นี้ขึ้นมานะครับ ทำการแตกไฟล์ครับ เรียบร้อยครับ เราจะได้ไฟล์ทั้งหมดมาอีกเป็นสี่ตัวนะครับ เป็นแอปสองตัว แล้วก็เป็นตัวโปรแกรม แล้วก็ไฟล์ Recovery หนึ่งตัวนะครับ ให้ทำการ Copy ไฟล์ทั้งหมดสี่ตัวเนี้ย ใส่ไว้ในเครื่อง Oppo เรา โยนใส่เข้าไปข้างนอกเลยนะครับ สี่ไฟล์นี้ คือนอกอยู่นอกสุดเลยครับ ไม่เอายัดไว้ในโฟลเดอร์ไหนนะครับ คือเปิดเข้ามาแล้วก็โยนไฟล์ทิ้งลงไว้เลย สี่ตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ นี่ครับ สี่ตัว โอเคครับ เรียบร้อยนะครับ อันนี้คือขั้นตอนแรกคือนำไฟล์ที่จะติดตั้งนะครับ ลงในเครื่อง way s ของเรา มาดูขั้นตอนวิธีการต่อไปครับ ครับ เมื่อนำไฟล์ ลงเครื่องเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการ root และการเพิ่มพื้นที่นะครับ เข้ามาดูในเครื่องเราครับ เข้าไปที่ตัวจัดการไฟล์ครับ เลือกที่ เอ พี เค ครับ จะเห็นได้ว่ามีไฟล์ให้ติดตั้งนะครับสองตัว คือแอปสำหรับ root แล้วก็เป็นตัวแอปสำหรับ อัปเดต Recovery นะครับ สองตัวนี้นะครับ ขั้นแรกคือให้ทำการติดตั้งตัวแอปสำหรับ root ก่อนนะครับ ตัวระบบจะเด้งมาถามว่า ให้ติดตั้งแอปนอกไหมครับให้เรากดตามตั้งค่าครับ เปิด อนุญาตให้ใช้ติดตั้งแอปไม่รู้จักแหล่งที่มานะครับ กดตกลงครับ ครับผมแล้วก็ติดตั้งแอปครับรอสักครู่ครับ ก็ขึ้นมาก็กดติ๊กครับผมติดตั้งต่อไปครับ เสร็จสิ้นครับผม เราออกมาดูข้างนอกครับ เราจะได้แอปหนึ่งตัวขึ้นมานะครับ นี่นะครับหน้าตาเป็นอย่างนี้รูปสี่เหลี่ยมคล้ายๆบาร์โค้ดอะไรสักอย่าง เมื่อเราได้ตัวแอปสำหรับการ root แล้วเข้าไปเลยครับ ตรงนี้เราไม่ต้องเลือกอะไรครับ แต่จริงๆก็เลือกก็ได้ครับมันก็ไม่มีอะไรมากมีแค่ตัว install SuperSU นะครับกับตัว unroot ตัวนี้ในกรณีเราเราจะ root เครื่องนะครับให้เลือก install SuperSU ครับ ครับผมแล้วกด Bolo ครับ อ่ะ มันจะเด้งขึ้นมานะครับผมแล้วกดโอเคไป อ่ะแค่นี้นะครับแล้วก็ ให้ทำการรีสตาร์ทเครื่องนะครับหนึ่งรอบ รอสักครู่นะครับ ครับผมเมื่อรีสตาร์ทเครื่องขึ้นมานะครับ เข้ามาดูในเครื่องเราครับ จะเห็นได้ว่ามีแอปเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งตัวนะครับชื่อว่าแอป SuperSU นะครับ อันนี้คือเสร็จขั้นตอนวิธีการ root เครื่องแล้วนะครับไม่มีอะไรยากครับ ต่อไปวิธีการเพิ่มพื้นที่จัดเก็บนะครับ ก็ตามขั้นตอนครับ อะไรก็คือเราเข้ามาเหมือนเดิมครับ ที่ตัวจัดการไฟล์ เอ พี เค ครับผม เลือกติดตั้งตัว แอปที่สองนะครับ Mobile Run อ่ะ ไม่ทราบว่าผมอ่านถูกหรือเปล่านะครับชื่อแอปติดตั้งครับผม รอมาโหลดสักครู่นะครับ อ่า เรียบร้อยครับ กดเสร็จสิ้นครับ เราจะได้แอปเพิ่มมาหนึ่งตัวนะครับ เห็นไหมครับ หน้าตาพื้นสีฟ้าๆ หน้าตามี หน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับ เข้าไปในตัวโปรแกรมเลยครับ อ่ะ ผมกดผิด โอเค เข้ามาแล้วครับ อ่า ระบบจะถามถึงการให้สิทธิ์ใช้ Super Zoom ครับ กดใช้สิทธิ์ไปครับ ด้านซ้ายบนจะเห็นไหมครับ เมื่อสักครู่นี้ อ่า ด้านซ้ายมือตรงนี้ ซ้ายมือบนนะครับ ของแอป ก็คืออันนี้คือเราสามารถใช้ได้ปกติ ระบบจะแจ้งอัปเดต อ่า ตัวเวอร์ชั่นของตัวแอปนะครับ ให้กดอัปเดตไปก็ได้ครับครับผมอัปเดตแล้วก็ติดตั้งซ้ำไปเลยครับ เพราะว่าตัวโปรแกรมที่ท่านเกเก้ให้มานะครับ ไม่ใช่ตัวเวอร์ชันล่าสุด ระบบมาจะแจ้งให้อัปเดตเป็นเวอร์ชันล่าสุดนะครับ เสร็จแล้วอัปเดตเสร็จแล้วก็เข้ามาในตัวแอปเหมือนเดิมนะครับ ให้กดให้สิทธิ์นะครับ โอเคครับ ด้านซ้ายมือจะเห็นไหมครับ มันจะ root คำว่า root จะเป็นสีเขียวนะครับ อันนี้คือโปรแกรมตัว Mobile สามารถใช้ได้แล้วนะครับ โอเคครับผม แล้วเข้ามาที่นะครับ หน้าตาข้างในจะเป็นอย่างนี้ หัวข้อเยอะๆหน่อย เราเลือกมาที่ Recovery Update ครับผม ผมปรับโฟกัสหน่อย อาจจะมองไม่เห็นนะครับ น่าจะมองเห็นเนาะ อ่า แล้วก็เราจะมองเห็นไฟล์ Recovery หนึ่งตัวครับ ที่เราก๊อปลงไป นั่นคือ Recovery U เจ็ดศูนย์เจ็ด นะครับ img ให้เลือกตัวนี้นะครับ กดปุ๊บเด้งขึ้นมาครับ ให้เรากดตกลงครับ เอ๊ะ ทำไมค้าง โอเค อ่า กดตกลงอีกทีครับ อ่า เครื่องจะรีสตาร์ทเองนะครับ เพื่อเข้าสู่ Recovery Mode หน้าตาจะเป็นอย่างนี้นะครับ สำหรับท่านที่บางคนที่กดปุ๊บแล้วเครื่องไม่ยอมรีสตาร์ทเองนะครับ อ่า ให้เราทำการรีสตาร์ทเองเครื่องก็ได้นะครับ หลายคนอาจจะเจอปัญหาอย่างนี้คือ พอกดไปแล้ว ผ่านแอปแล้วตัวเครื่องไม่ยอมรีสตาร์ทให้ก็เลยงงว่าไม่รู้จะทำยังไงต่อนะครับ จริงๆสังเกตจาก ตัวแอปนะครับพอลาเข้าไปปุ๊บอะด้านซ้ายบนนะครับ คำว่า root ต้องให้เป็นสีเขียวนะครับ นั่นคือ ตัวแอปจะเชื่อมต่อกับ SuperSU นะครับ ถ้าเราเปิดให้สิทธิ์แล้ว ถ้ามีปัญหาอะไรก็มันจะ reboot ให้เองนะครับ ตามนี้เลย โอเคนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนวิธีการทำต่อไปครับ ครับผมเมื่อเราอยู่ใน Recovery Mode แล้วนะครับ มาดูขั้นตอนวิธีการทำต่อไปนะครับ ก่อนอื่นจะพูดถึงวิธีการใช้ก่อนนะครับเดี๋ยวผมซูมออกก่อน วิธีการใช้ Recovery Mode คือเมื่อเราอยู่ในโหมดนี้ วิธีการ เลือกหัวข้อคือกด Volume Down นะครับ เป็นการเลื่อนลงกด Volume Up นะครับ เป็นการเลื่อนขึ้น ปุ่ม Power แทนตัว Enter นะครับ คือกดตกลง เข้าใจนะครับ ให้เรา มาเลือกที่ ดูนะครับ ข้อสองครับ install zip from เอส ดี card นะครับ ให้เรามาเลือก ข้อที่สอง แล้วกดปุ่ม power หนึ่งครั้งครับ เข้ามาจะอยู่ในหน้านี้ครับ ให้เราเลื่อนลงมา อ๋อ ไม่ต้องเลื่อนครับ ให้เราเลือกข้อที่ หนึ่งครับ คือ ให้เลือกจาก zip from เอส ดี card นะครับ เลือกข้อหนึ่ง แล้วกด enter ครับ อันนี้คือมันจะมองเห็นไฟล์ทั้งหมด ที่อยู่ในเครื่องเราเลยนะครับ ให้เราหาไฟล์ ที่ชื่อว่า ตัวนี้ครับ โฟกัสหลุด oppo U เจ็ดศูนย์เจ็ด นะครับ by genius team zip นะครับ ที่ชื่อยาวๆหน่อยตัวที่เรา เอาไฟล์ไว้ในเครื่องนะครับ มันจะมองเห็น แต่สำหรับ คนที่มองไม่เห็นนะครับ อาจจะเกิดปัญหาตอน คุณทำแล้ว ตัวเครื่องแจ้งฟ้องว่า เอส ดี card คุณเสียหายนะครับ ต้อง format ใหม่ คือหลายคนอาจจะมีปัญหาตรงนี้ พอเซตใหม่ปุ๊บ พื้นที่ตัวข้อมูลที่เราใส่ไฟล์ไว้ครับ มันจะหายไป เลยทำให้มองไม่เห็นไฟล์นี้ หลายคนจะเจอปัญหาอย่างนี้นะครับ แต่จริงๆก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร คงจะมองเห็นอยู่ ให้เลือกไฟล์ตัวนี้ครับ นะครับ เห็นกันไหมเอ่ย เดี๋ยวนะ ผมจะทำยังไงให้เห็นดี ให้เลือกไฟล์ที่เราเลือกนะครับ ตัวเนี่ยนะครับ U เจ็ดศูนย์เจ็ด by Genius Team นะครับ มาที่อันนี้ แล้วกด power นะครับ คือการตกลง มันจะมาสู่หน้านี้ครับ ถ้าเรามาเลือกที่หัวข้อ yes install นะครับ U เจ็ดศูนย์เจ็ด กดเลื่อนลงมาครับ เลือกหัวข้อนี้ แล้วก็กด power หนึ่งครั้งครับ เพื่อการตกลง มันจะเข้าสู่หน้านี้ครับ อ่า อันนี้คือหน้าหลักๆละ โอเคครับผม มาถึงหน้านี้แล้วให้เราเลือก อ่า ตัว ไม่ต้องเลือกอะไรก็ได้ครับ มันจะติ๊กอยู่ที่เวียดนามอยู่แล้วครับ ให้เรากด next เลย กด next ครับ อ่า มันก็จะบอกรายละเอียดครับ ให้เรากด next ไป อ่า มาถึงหน้านี้ให้เราติ๊ก I agree ครับ แล้วก็กด next ไป มาถึงหน้านี้ครับผม อ่า เป็นตัวความจุที่เราจะแบ่งใหม่นะครับ ว่าเราต้องให้ความจุเท่าไหร่เอ่ย มีหนึ่งกิก สองกิก สองจุดห้า สาม และ สามจุดห้า นะครับ อ่า ตอนนี้สำหรับผมก็จัดไปเต็มสูบครับ สามจุดห้า แล้วกด next ครับ อ่า แล้วกด install ครับ รอมารันสักครู่ครับ อ่า กด next ครับผม รอให้มันรันครับ นะมันจะแจ้งว่า install from เอส ดี card complete นะครับผม ส่วนหน้าบนจะอยู่กลับมาหน้าละหน้านี้ อ่า ให้เราเลื่อนมาที่ข้อสุดท้ายนะครับ go back กด power หนึ่งครั้งครับ เพื่อกลับสู่หน้าหลัก เมื่อมาสู่หน้านี้แล้วนะครับ ให้เราทำการ wipe data factory นะครับ เพื่อให้มันเคลียร์ค่าความจำนะครับ แล้วก็เซตค่าโรงงานใหม่ด้วย เลือกที่ข้อสาม อ่ะ ข้อสี่นะครับ wipe data factory reset นะครับ กด power หนึ่งครั้งครับผม เลือกมาที่ yes delete all user data นะครับผม กด power หนึ่งครั้งเพื่อการตกลงครับ รอมัน format แป๊บหนึ่งครับ อ่า data wipe complete แล้วนะครับ ด้านบนก็จะมาอยู่ในหน้านี้ แล้วมาทำอีกข้อนึงครับ คือ อ่า wipe partition นะครับผม อ่ะข้อนี้นะครับ ข้อห้านะครับ กด power หนึ่งครั้งครับผม เลื่อนมาที่ yes wipe นะครับผม กด power หนึ่งครั้งครับ สักครู่ครับ อ่าแจ้งว่า wipe complete แล้วนะครับ อ่าเมื่อเสร็จสองข้อนี้แล้วให้ทำการเลือกข้อแรกนะครับ อ่าเดี๋ยวผม reboot system now ครับ กด power หนึ่งครั้งครับผม ตัวนี้มันจะถามว่าให้ปิด อ่า disable recovery flash หรือเปล่านะครับ อ่าเราไม่ อ่าเลือกมาข้อสุดท้ายเลยครับ go back ไปเลยครับ อันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันตอนทำตอนแรกมันไม่มี <laughs> แต่จริงๆก็ไม่ใช่ปัญหาครับ กดเลือก go back ครับข้อสุดท้าย กด power หนึ่งครั้งครับ เครื่องจะรีบูตนะครับ ตรงนี้ในการรีบูตเครื่องตอนนี้ก็จะใช้เวลานานสักเล็กน้อยนะครับ รอสักครู่นะครับ ค้างไม่นานครับ อย่าคิดว่าเครื่องมันค้างครับ มันจะใช้เวลาบูตตอนเริ่มระบบใหม่นานนิดหนึ่ง ก็รอให้มันบูตจนเข้าระบบครับ ครับผมเครื่องจะค้างอยู่ที่หน้า Oppo ประมาณสักนาทีนึงนะครับ ประมาณนั้นอาอาจจะนานหน่อยเพราะว่ามันแบ่งพื้นที่ใหม่แล้วก็เป็นการ Reset Factory ด้วยนะครับเมื่อเข้ามาสู่หน้านี้ปกติก็เซตตามปกติครับ Next กดถัดไปถัดไปเรื่อยๆครับ ไม่มีอะไรยากจะเห็นว่าแรมเหลือใช้เยอะมากครับผมอ่าแล้วก็ทีนี้ครับ มาดูที่การตั้งค่าพื้นที่หน่วยความจำครับ จะเห็นได้ว่านี่ครับ สามจุดสี่ห้า ก็คือ สามจุดห้า ที่เราเลือกไว้นั่นเองนะครับ พื้นที่ได้ถูกแบ่งแล้วนะครับ ความจำตัวเครื่องเราก็จะเยอะขึ้นมา เราก็จะหมดปัญหาเรื่องพื้นที่การจัดเก็บครับผม ส่วนตำแหน่งที่ติดตั้งตรงนี้เลือกเป็นหน่วยความจำโทรศัพท์ ผมไม่แน่ใจว่าเลือกถูกหรือเปล่านะ ครับผม ตัวนี้โอเค สำหรับท่านที่ทำเสร็จแล้ว อันนี้คือการรูทพื้นที่เรียบร้อยนะครับ เราเพิ่มเสร็จเรียบร้อยขั้นตอนวิธีการทำก็เสร็จละ ต่อไปคือมันจะมีตัวแอป Super Su นะครับ ติดอยู่ในเครื่อง ที่เราทำการโหลดและติดตั้งไว้นะครับ จริงๆ ถ้าเราไม่ได้ใช้หรือว่าไม่ได้ถอดแอปอะไรก็ ให้ไปทำการ unroot เลยนะครับ เพื่อตัว Super Su จะได้หายไปเผื่อ มือเผลอ ไปกดเล่นแล้วทำให้ ระบบมีปัญหานะครับ ก็ติดตั้งตัว อันนี้ ติดตั้งนะครับ กดติดตั้งไปครับตัว root เสร็จสิ้นครับผม เข้าไปที่แอปครับ เลือกที่ unroot ครับ กดโบโลครับ เรียบร้อยแล้วครับ แล้วก็ รีสตาร์ทเครื่องหนึ่งครั้งครับ รอสักครู่นะครับ ไม่ยากครับ วิธีไม่ยาก จริงๆทำตาม ในบอร์ด Oppo ของคุณกีเก้ก็ได้นะครับ วิธีการไม่ต่างกันมาก หลายคนอาจจะไปงงตอนพอเราเข้า Recovery Mode แล้วนะครับ ว่าไม่รู้จะเลือกตรงไหนหาไฟล์ไม่เจอ อะไรอย่างนี้นะครับ รอสักครู่ครับ เมื่อเข้ามาในเครื่อง ปึ๊บ อ้าว ไม่หาย ถอดรูท กดโหมดโลใหม่ครับ โอเคครับ อ่า ตัว Super Su ก็จะหายไปนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ก็คือการถอดรูทเรียบร้อยแล้ว เครื่องเราก็จะใช้ได้ปกติ แล้วก็มีพื้นที่ความจำ เหลือเยอะครับ หมดปัญหาเรื่องพื้นที่ความจำได้เลย ก็ใครมีปัญหาอะไรก็ สอบถามใน กลุ่มก็ได้นะครับ หรือว่าจะ inbox มาก็ได้ครับ ถ้าผมเห็นผมก็จะตอบและก็ช่วยแก้ปัญหาให้ครับเบื้องต้น โอเคนะครับอขอให้สนุกกับการทำนะครับ ถ้าติดปัญหาอะไรก็ โพสต์บอกกันได้นะครับ ผมจะยังไม่ทำการ ลงแอปต่างๆนะครับ ผมจะค้างไว้ก่อนเผื่อ บางคนมีปัญหาแล้วสอบถาม ผมจะได้เข้าไปหน้า Recovery Mode ที่เหมือนกันจะได้ช่วยตอบปัญหาและแก้ปัญหาได้เนาะ โอเคนะครับ ขอบคุณมากครับ